ไอ้ตีใต้มึกนี่ล่ะมัน
ไม่
รอยอันนั้นรอยชิ้นหนึ่งห้ารอย
อืม
ที่ที่เป็นจุกจุกอันนี้
แต่ก็มาที่
มันตีตึง พอแต่งตึงพอเซ็ตลงไก่ได้ก็เอาไปตุ่มเลย
มัน
ไม่ไม่จ่ายเลย
มันเป็นเราเลย
มันจ่ายคนนู้นไม่ได้เลยมันผมคงไก่ของมันเลยมัน
มันเจือ เจือ
จ่าย มันไล่เรื่องมัน
นี่เข้าใจนี่เข้าใจ
ใช่
มันบ้านเรานี่อย่าเล่น
บางคนนั้น
อย่าเล่นเลยหมาเก็บเล่มเก้าบาทเลยเก้าหุ้นนะเก้าหุ้นเก้าบาทนะ
มัน มัน ไม่ของแต่นั้นก็โต้งมาแต่เราไปเจอที่ร้านในสิบบาท
เมื่อ
เล่มมาเล่มสิบบาทผมเจออยู่
เล่มทิพย์แล้วแต่เราเจอต่างแป๊กกันเก่า
มัน เออกล่าวมันจ่าย
อืมอันคนไม่ใช่โลตึงแต่แรกกันออกที่บ้าบาทนี่ตกเดี๋ยวนี้ขาวทิพย์
อืม
อืมนี่ว่านั่นตะตัวนั่น
ใช่นะ
ขาวทิพย์ตึงเตียนรอยนึงตกรอยนึง
อืม
ร่องแล้วลูก
มัน
เมื่อก็ลงทุนไปแต่ว่าก็ไม่เล่นตึงโบติมาไทยเคียนนั้น
ใช่ใช่ ที่ต่อรองมันต่ออังที่
ไม่โตไม่ลงมาจงมามากระกำมาไม่
ก็ผมต่ออังที่ว่าเต็ดลับมันไปทักที่บ้านนั้นต่ออังที่
โตไม่โตไม่โล
เวลาจัก
เดี๋ยวที่บาทนี่ไรลงกล้ามที่บาทไรมากครูไม่แต่เดียวต้องเจ้าดนเช่นเหลาเลยเรามีครูเราต้องเตรียมไม่พร้อม
นี่เวลา อืม มันต้องเตรียมมามัน
ไปแล้วแล้วเก็บครูแล้ว
อืม
ไปลิดมากแล้วตกเตียนเนี่ยอ้าไม่ได้มาไม่ดอกไม้ไม่ได้
อืม
เหมือนป่ามานี่เขาไม่ตำมาเขาไม่ตำถูกตำเตียนตำมากตำพลูมาเขาเราเราเราทำให้เราก็ทักซี่เหมือนกันนะ
ไม่ผมผมไม่ได้ทำให้
ไม่ใช่ทำให้กันบาป
สมมติสมมติว่ามันไม่ได้สมมติมันโบเดี๋ยวไปทักแต่พวกมัน ทูไม่ได้เปลี่ยนมากเปลี่ยนผู้มัน
ทำไม่ได้
ทูทูใจไม้
ครูไม่เวียรักบาทก็ไม่ถือ
ทูทูได้บ้านทูได้บ้านเออทูต้องได้บ้านเดี๋ยวเราไปเจอไม้
มัน
เออเราบอกครูบาอาจารย์เรา
ต้นเลย
มันต้นเนอะจ่ายตรงต้น
ต้น
มัน
ตึงเบียต้นก็มาไม่เลยตึงก็ไม่ต่ำกันพลึก
จ่ายมัน
จะเล่นเข้าหุ่งเลี้ยงดิหรอ
มันเพราะมันไปทักปีที่ต่างจังหวัดก็ไปแต่ว่า
อืม
เราต้องบอกไปเลยว่า
ต้องบอกว่าแต่งป้านมีครู
เออแต่งบ้านแล้วก็การเดินทางเลยใจน้ำมันให้ตามมัน
ตาเดินตั้งเลยใจน้ำมันเลยมาตาเราก็มารวมพิธีกัน
ก็มัน มันปังงากันน้ำมันก็เราปะนาเลยไปทักไง
อืมปันนานุไปฝั่งอาแต่เล็กปันเดียวนี้
มัน จ่าย
เดี๋ยวมันขึ้น
การน้ำมันเลยไปแต่งงานได้ปีนี่
แต่เล็กเราไปดูร้านเจ็ดแปดร้อยเดี๋ยวใจไม่ตำจากปั่นโพง
มัน แต่รู้ตานไปแต่งงานได้ปีนี่มามัน
ได้เป็นนี่
อืม
มันเรานี่วันนั้นก็ว่าไปไปงานใหญ่ไปงานแต่ง
แต่งงานไป
เราได้มันไปปั้นนะ
กันปั้นไปเออกันไป
ตึ้ง
น้ำมันเองของเองเนี่ยไปได้ละ
ไปมันปั้นก็ให้ห้าพันลูกเคยเราปั้นคนต้องปั้นเราคนตึงต้นอืมจะเหลืองไป
อืม
เราหักมันปั้นแล้วนะ ซึ่งก็เราลวกคนปั้นห้านี่เราคนตึงต้นนะ
อืม
เราเจอกล้องคนเดียวรวย
พุทธมาเปนังกัมมัง ข้ามาเก็บก็เกิดไม่มีข้ามาเก็บมาเป็นอาจารย์ในโลกของเรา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 
เทียนได้แล้วไหมเทียน
เก่งใช่เลยนั่นน่ะ โจงโปรง
ปัจจัยได้ทำไม
เออนะเนี่ยว่าของก้องแรงแต่งไปแต่งมามันบอกว่าเรา
เดี๋ยวแต่งไม่เดินต่อเดี๋ยว
ไปแต่งมาในเทศเราอยู่แล้ว
แต่งไม่เดินเดี๋ยว เออ
อันนี้ไม่เราอันนี้ไปก่อนเลยดีตักมาก่อน
เออดีกันจังเลย
นี่แต่งเดิน ตั้งมาตั้งเลยตั้ง
ไม่ต้องตุกตรงนี้หลังตรงนี้
แต่คนอาจารย์แล้วกล้องเนี่ยที่บอกเล็ก
ว่าเจ้าเจ้ากล้องตึง
เล็กเล็กที่ได้บ้างเกลือตรงเนี้ย
ฮะ
มึงก็มาเบอร์เจอไม่ได้ก็ไรก็คิดเราไม่จะมันมันมันต้องคิดไม่แน่
คิดไม่ไม่หนึ่ง
อืม
เล็กได้มาคิดไม่หนึ่ง
ซึ่งก็ไม่เจอ มีกินกินบอกเรียวปลาห้าองค์นะ กินเสือเก้าอกกล้ามแปดอกกล้ามเจ็ดอกกล้ามซึ่งปลาห้าองค์เสือห้าอกกล้ามกาออกเลยห้าอกกล้าม
อืม อืม
แต่ก็ดีเหมือนกันแหละอะไรได้ให้อะไรได้ดีกันเราอย่าไปบ้างหลับเอาหลับไปลูกได้ใบเลย มันเป็นหัวเฉียบว่าแกหัวเว้นหัวเฉียบผมรักคุณ รักพี่น้องรักเพื่อนพ้องรักลูกหลาน เวลาเล่นเล่นเนี่ยไปอยู่ โอ้ย
ผมขอ ตอนแรกเป็นห้า
ยังไม่ยัง
นี่ได้แล้ว
ไม่คิดไป โม่นักขึ้นมาให้ได้ให้ได้ไปยา โม่
ก็ยัง
โม่นัดได้ไปโรงพยาบาลได้ปนไปเลยยานักนะอืม
ก็
จัดหนักจัดเต็ม
เดี๋ยวโว้
ถวายครูบาอาจารย์
โว้ภูเก็ตตั้ง น้ำมันน้อย ยี่สิบกว่าขวดมา
อืม
มาแบบได้ก็เลยอยากก็จะไปรับบูชากับพระองค์นะครับมาตกลงมาตกลงกันประเทศตุลาและก็ทำบุญในการงานมาโดย โดยให้ด้านในประเทศประชาชนทำได้สำเร็จทุกประการการประเทศการมาว่าเป็นนาทีทุกคนในการมีพระพลังก็คงได้วิญญาณในมีตุ้มในการแสดงจากมันประกอบคนมีพลังบุญมีพลังจิต แล้วก็ที่ตรงได้กระทำความด้านอยู่ในนี้ยังมีพลังบุญพลังจิตตัวนะครับหน้าก็จำได้ก็จำได้ก็จำได้ทุกประการเดียวก็นวันนะครับหน้าตาผู้เจ้าผู้เจ้าชูเนี่ยมันเป็นกุศลอย่างนี้ แต่ว่ากินเป็นก้อนแก้วไม่ได้จับมาว่า
ไม่ไม่ของอาจารย์เนี่ยเข้าใจกัน
เนี่ยใช่ไหนผ่านนะ
เริ่มเริ่มมาแล้วนะ
เจ้าลาเลย โอ้เจ้ามานี่กันดีวะ
เอ๊ะ
ภารกิจได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ได้กันได้นะวันดีวันนี้วันแรง สมเด็จเราทอง ก็ น้อยกันได้แต่ เงินทองในกระเป๋าเต็มมัดแน่ ตัดซึ่งเงินทองเต็มวัดแซ่มัด แต่หน้าตักกระเป๋าปูเออ ไม่ใช่สตาร์เล่นๆนะสตาร์จริงนะสตาร์ลานเลย อืม
ยิบตีเดียวเขาเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ข้าพเจ้านำมาสักการะบูชา คุณครูบาอาจารย์นะครับวันนี้มาทำพิธีเสริมหน้าหน้าทองเสริมดวงตัวเองเสริมบารมีนะครับ
จุดนี้
ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ
จุดจุดได้
เดี๋ยวก็คุยกันหลังไมค์นะจ๊ะ
ปักตรงนั้นเลยนะ
ในทางเลย
วันนี้มันใต้ใต้หลุมนี่นี่ นี่ไหมนี่ไหม
อ๋อได้ได้ปรับ
ติดติดไอ้นู้นไหม ได้ได้ถ้าถ้าถ้าลุกมา
จะปรับนอนปรับนอนไป เอ๊ะ ก็มาเริ่มบุญกันแล้ว
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวแล้วผมขอถ่ายด้วยของผม ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนนะ
อืม เรียนมานี่
ครับมาได้ อกครั้ง เออก็ถ้าอาจารย์เราคือใครนี่นะครับอาจารย์ผมมา
ได้แล้ว
มัน
เอาจุดเตียน
ก็อาจารย์เร็วนะหรอครับนะใต้ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
จุดเตียนจุดเตียนอะไรนี่ดิจุดจุดตรงนี้ปักตรงนี้ จุดอะไรว่าประมาณนี้
ไปลงนะครับ
มานั่งก็มานั่งก็ เขียนมาแต่ไม่กันเตียวนะวะเนาะ
มาเที่ยว มาโดยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นัดหมาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาริตตวานะเมตันสเมตาปะตันตาวิกิตาจิตตาปาริตันปนันตุสักเกกาเมจารุเปกิริติจันตาริเก วิมาเนตินเปรเตจากาเมตารุวานากาเนเคอาตุยิมเคเทภุมมาจยันตุเตยะปนปนากาตินตันตาสันติเก ยังมุนิวาราชวานังสาทโวเมตุนันโตธัมมัสสวนากาโลอายัมปตันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมปตันตาธัมมัส สวนากาโลอายัมปตันตาโอมสีสีสวัสดีเจ้าข้าเอ๋ยเชิญทานมาสิงตัวข้าหน่อยเดียนงัดตัดเดียนระประกาตา ทัตรู้ยามีมาก็จงวินาศวินัยไส้ซีซีจำเดินสุขสัพปตุกไอเอือดไอลาปามามีกาไส้ สัพปใจประสิทธิเมมือข้าพเจ้าตั้งสิบนิ้วตดขึ้นว่างคิวโบไดนอมูพุทธตาเยกาโยโตปราสิหานกาจาวาย ปราสีทรงตั้งจิตจำนงตรงต่อปราณิรปานตั้งคุณครูและอาจารย์ตานได้มาปรากฏซ่อนให้ข้าลือยศพุทธตั้งเอาครูผู้มาจุมนุม ตั้มมั่งเอาครูผู้มาจุมนุมสั่งกังเอาครูผู้มาจุมนุมเอาโดยเดเดจาเอ็งบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ปตานลมปิยาสิโลอดิตันจาวัดวัดกันปี ครูผู้เคยสอนนักละเลียยันคงข้าพเจ้าในทางด้านสักยันวันนี้ตาเนี่ยมารับมากรับครูนะครับที่บ้านปารุมมาเสริมสิริมงคลให้กับชาวบ้านชาวเรือนนะครับบารมีครูบาอาจารย์นะครับเขาสัตตาบารมีครูบาอาจารย์ ณวันนี้เจ้าตีบ้านเจ้าตีเรือนนะก็อนุญาตกันเรื่องนี้สักยันให้ ลูกศิษย์ลูกหน้าก็ก็ตามก็เชิญมารับมากรับสู่พวงมาลัยข้าวตอกดอกมงดอกไม้วันนี้นะครับช่วยปัดป่า นะครับคนจะมีที่ละทำเข้ามาเยอะๆนะพุทธสบูชาธรรมสบูชา สังฆทาบูชาติตาติลาบูชาที่ข้าพเจ้าก็น้อมถวายมากครู ตบเตียนพวงมาลัยได้บรมครูครูบาอาจารย์ทั้งเจ้าตีบ้านเจ้าตีเรือนครูหม้อตีบ้านตีเรือนก็ด้วยนะ สาธุสาธุสาธุ นี่ก็ใช้ปานปานปาน
เกิดเป็นภาเป็นกรรมคำเดิม
องตกสีเกเรียกว่ามันตัวนี้
อันนี้แกนี่เดี๋ยวว่า
แกนะ
ครับ
เรื่อยๆ
ไปเลยไปการโปรดังกำลูก
นี่ไปเป็นไปเป็นเดี๋ยวปูเสื้อรูปนึงก็ไปเป็นเดี๋ยวปูกระจงรูปนึง
โอ้เอาอ่ะ
เพื่อสามีแล้ววันนี้
โอ้ครับลูกหลานก็อยากนะครับนะ
อืมนี่ไปตั้งไปตั้งป้านะครู
ครับสาธุสาธุ
ป้านะครูนู่นครู นี่ต่าง
อันนี้คุณนะขออนุญาตนะ
อืม
ในปูพุชง
มันก็ได้นี่เลย นี่ นี่เดี๋ยวตัดแต่ตัวไป เป็นจุดตัด
อันนี้อันนี้ที่ทำในถุงแล้วแต่
งั้นก็อาจารย์อาจารย์ปัดอ๋อนี่นี่นี่ นี่เป็นกูเชื่อนี่เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนเลยไหม
กดเสื้อ ได้แล้วได้แล้วอันนี้
ไปเร็วไปเร็ว
เอาตังค์นั้นปันก็ได้
เป็นบาทกับกูพุทธจง
มันมีสามพวง
อืมโอ้ไปกล้วยนายก็ก็ตาไหว้ตี
คือพระเจ้า
แต่ว่า
กูหม้อไป
อ๋อ
บ้าน
เก็ตเลยไป
ที่บ้านหลุดไปไหนที่
นั่นก็ได้กับพวงมาเลย
ใส่ปาน ปานไปเยอะเนี่ยลั่นเดียว
เออที่ต้านก็ขอนั่นเลยโอ้ตาไหว้พวงมาเลย
พอพี่นุชเนาะเออ
นั่นน่ะ
โอ้มาโย โย
หืม
มาโย
อันนี้ต่อ อันนี้โรยสักนิดนึง
ลูกมาเลยแต่เดี๋ยวทำตักปานเดี๋ยวแม่ทำให้
เจ
ดอกไม้มาไหว้
นี่นี่นี่ลูกไปเต็มลูก
โตมาบ้างไงไม่เนาะ
เดี๋ยวใส่นี่แหละ
เดี๋ยวแม่ทำให้ตื้อไปทำ
ไม่เลยมาขอตังค์
มาก็ตังค์เลย
ขอให้ตังขอให้ตังตั้งแต่วันโน้นทุกวันทุกวัน
มาขอตังค์ยาย มาขอตังค์ยาย
แม่ แม่อยากจะคิดว่ามากันนะโบรู้ว่าอย่าว่าโบอยู่ใน
มาขอตังค์ยาย
แล้วแม่จักเด้อ
ไม่
รักแต่มันรักได้เดี๋ยวกูกลัวมันที่รักยิ่งเนาะ
เดี๋ยวมอน
ไม่
ออกกำลังไปทำแจกมอน
ไม่นั่นไปดู
เดี๋ยวให้ไม่นั่งเงาไปเร็ว
ตั้ง
รักหลุดไปอยู่
ตั้งน้ำมันดิน้ำมันมันได้เลยมิน
อาบน้ำไปสักก่อน
เอาตักไปก่อน
เออ
ก็ไม่
ได้ยินไหมแม่
ก็ไม่เอาน้ำมันก็แบบนี้เลยเอาแบบข้างล่างก่อน
ซักโลกไก่อยู่
ตักลาตัวเดียวเป็นเจ้าลาเลย เลยกูล็อกมาล็อกไล่ไปเรียวเบียวกู ตัวกล่าวเนี่ย
ถ้าเกิดเด็กเล็กแน่ป้องกันล่างเอาไว้ เด็กไม่ชอบหรอกน้ำมันอ่ะ ผมเองก็ยังไม่เท่าไหร่เลย ต้องให้โชนไปเลย
ลูกมันทำอะไรอย่างตัวน้ำหนูไปจับใจใช่ไหม
ลูกลูกเจ็ดอ้นเลยเลยไม่ใช่รุ่นเดียว
ครับ
ลูกเลยหมายคอนั่นป้าก็ไป
กูกับป้าไม่โตไปได้
แล้วแต่บุญนั่นแหละเพราะเราสักไม่นานเราสักแป๊บเดียว
มันก็จักแป๊บเดียวนี่
เอาดอกดาวเรื่องออกมากัน
ขอดาวเรืองหน่อยจ้าดาวเรืองใส่จานโปรย
มาดอกบูนมาเลยนะเร็วดู
เอามาให้ใคร
ตั้งมันกัน หลอกขึ้นกันอย่างแรกโดนจริง ไม่ก็ไม่ได้กล่าวมึงเลย
ไปต่อเลยอ่ะ
ที่นานาได้ว่าได้สิ่งเจ๊ที่เริ่มดวงมันอะไรนี้
นั่นไปต่อเลย
มันต้องทำวันนี้
ฮะ ยี่สิบเอ็ด
พี่เจมึงมาเอารองเท้ากูไปนอก น้ำไม่แน่ก็ไม่ปืนนะปืนนะปวดเราคุณบาดใจอยู่
ใกล้จะไม่ได้หรอหนาไหมอ่ะ
หนุ่ยเนี่ยหนุ่ยเจิมอยู่กันทุกวัน
ไปล้างไปล่างแล้วไปล้างกัน
เอ็นจุดๆเลยอย่าต้องมีดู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 เลยเต็มหมดเลยจะปล่อยนี่นะบุ๊ อืม ขาดใจ นี่มาต้นของเกลือกันที่นี่
โอ้ไม่มาถึงไหนเลย
อ่านุ่ม
อยู่ไป
เอ้นั่น
เออ ไม่ว่างทำงานอยู่
ต้นของเกลือกันกูตี
ห้าเดือนเลย
อืม
ห้าเดือนเลย
รอยไม่มียี่สิบบาทนี่
นี่ที่บ้านนี่อะไรกินก้องกันมาแล้วนี่ หายไปคนได้
เดี๋ยวกูกูได้บัตร
ไม่ใช่โต๊ะนี้
ได้ไล่ปัน
เที่ยงเที่ยงมาเรียวไม่เจอ เลยไว้เลยให้คนคนน้องอะไรไว้คน
เอ้นน
ไม่ว่าง
โบเล็กโบโบเลยกระตุกเลยถึงสวยไว้เลยให้คนที่มันคอยทำหา
เกลือโคตุ้งว่าโคอยู่มั้ยตุ้งว่า
แล้วก็ได้กับทุกการบัตรอะไร
อืม
อืม
ได้บาทอันนี้ตู้กันได้ตุ่ม
นี่ไงเรื่องราว
ไว้บอก
ปิดทางนี้ครับ ช่วยนะ
โอ้ยชัก
ไม่นุ่มเลย
เนี่ยนุ่มเนี่ยเรา
อาย โอ้เหยียบไปเลยยกเรือกันแล้ว
สักนิดโยปีสองแล้วเว้ย มาปีไร
ทีนี้ก็ปีจ้อง
ปีนี้ปีสองใช่ไหม
มันไม่ใช่ไปใจนู้น
มีค่ะนั่นมันมาอะไรล่ะนี่เราจะไม่ใช่เอ็นดี
นะ
อาบน้ำไม่ได้เลยได้หยุดข้าวมา
นี่ผมว่า
เดินมา
โอ้
ไอ้ยา
อืม
มาหมดเลย
มาถึง
อยู่ทำไม
ยกว่าตานี่
อยู่มาโนตาที่นี่
ไปหนังมาไหมมัน
อยู่มาโนตาเลย
ทางดึกกันก็เหมือนเลย
ลงมาลง เอาไม่มานั่งกินแล้ว
ไป ตรงนั้นช่วยบดีตีน่าจะ
เกเลยเกเลยเด็กเว้นช่วยจังเลย
อะไรอ่ะ เก็บเว้นแต่แกคนทำบุญนู่นนั่นทอดเราไหม
ทอดออกมั่งเลยเหรอ
อยากกันเลย
จ้า
อยากกันเลย
เอ็นเดินบ่อยอยู่
ตอนนี้ไม่เห็นก็จะเรียกก็รู้จักกันเป็น
เดินไม่ก่อยไปไหนเดินอยู่แต่บ้านเดินไม่ไปเที่ยวมั่งอ่ะ
ไอ้เพื่อตามเอง หลอกตานี่ตามเดินแค่เดิน
ทำงานเร็วๆลูกจะปุยได้หรอ หายใจยาวๆน้องหายใจยาวๆตาเด็ดอ่อนๆนะชักไม่ได้ไว้กัน
เราไม่ได้เตะชักต่างตัวเนี่ยวันต่อวันเลยนะแต่พัทยาน วันนี้ชักต่อเช้าชักต่อชักจนตั้งตัวเดือนเต็มๆทรมาน
นั่น
อีนอนกลางไหนก็นอนไม่ได้กลางใจกลางไหวนายล่างนอนไม่ได้เลย
มันในความอดทน
ไอ้ ไอ้จะรุ่นนี้ผมว่า
เนี่ยเลย
อย่างไรนั่น ในกล้องสีนี้
เหงาไม่ได้ลุง
ไม่เคยเลย
ขอโบ
นี่ก็ไปเดินนุ่มกันแล้ว นุ่มลายเดิน
ปีนะ
ดีได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่มอ่ะ
แม่มันไปเจอนุ่ม
นุ่มยังไงเดี๋ยวนุ่ม
ไม่ก็เจอให้แต่ว่าลูก
เดี๋ยวเบอร์โลกตัดวันนั้นเดี๋ยวจุดตำบลไม่ได้เจอต้องตาม
ออกเพลงนี่มัน
ต้องตามไม่เจอเบอร์
ออกไม่เคยเบอร์ออกแค่เลยตัดติดชุดเก
ใช่ไหม
เราโต๊ะตั้งทุกวันเบอร์วุ้นเราโต๊ะถูกรอบ
ละวันออกนี่
โอ้แข็งนะ
เบอร์หุ้นโต๊ะถูกหลอกออก
ก็บอกแล้วเราวักเราประกาศแล้วเบอร์ไม่ต้องไปเอาเบอร์เดี๋ยวไหนเอาแต่เบอร์เดี๋ยวนี้ไม่เจอกันเอง
ไม่เหมาเบอร์เบอร์มาแกงกว้างเบอร์เหมา
มาตามเราเป็นสิบยี่สิบคนไม่มีใครได้รับคน
แม่เขียนแล้วเอาซ้ำ
ได้ไหม
เขียนแต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวใส่ยานบอกว่าเอาอะไรโคตรลาคนนั้น
เราได้ทั้งเบอร์ใหญ่ได้ทั้งเบอร์หุ้นได้ทั้ง
คนเดินได้ไหม
ได้ทุกคนเลยก็ได้เลย
สองตัว แต่ว่ายังได้ไม่มากที่ได้เรื่อยๆ
ใส่ปุ้ยได้ตรงตัวก็หมาตามตรงกันได้เลยมั้ย นี่ยากันได้เลยมั้ย
เมื่อวานจุลกตากระเจอาขึ้นมาจ้องจุนมาอกเกามา
แต่คืนร่องทุนหลาวันเย็นขึ้นเหลาเรื่องร่องทุนก็ให้เลย
อ๋อ
ไอ้ถ้าไม่ใจปูเฮก็ไม่จะไปเจอเรื่องนี้เราออกแล้วปูนี่ไอ้โต๊ะมา
อืม ปูไว้โต๊ะเราปูไว้จุดตัดหลัก
แต่มันเจอมาเลยทุกคน
เอาตั้งตั้งตัวอะไรไหม
อะ
ตั้งตัวใหญ่ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
โยเจอมาแล้วนี่แบบปีดกอีเจอตังก็ไม่ได้เจอเราเจอเกาอกจ้ามอ่ะมันขึ้นกับอา
เบอร์เบอร์โดกันไหมว่าตัวนี้โต๊ะไอ้โดว่าเจอตั้งแต่ตัวตาแม่แกไม่เอาเมียปัดปัด
เกาอกจ้าม เบอร์หลกตัด
ไหวนักเรียนไม่เอา
โอ้ ว่านี่เคยเจอเบอร์ก็เจอแต่ติเล็กเด็กรถกันนี้ไม่ไม่ใช่รู้ว่ารถไอ้รู้กูนึกว่ารถในวัดใต้กา
อ่า อ่า
หัวเจอถ้าเจอเบอร์ติรถกันนี้ทุกเจอทุกเจอ
อืม
เห็นไหม
ตั้งแต่ดูมันมันเล่นหนึ่งตรงกล้ามหนึ่งตรงกล้ามเดินนี่เจอกัน
หก สิบห้า สิบ
เจอเจอได้กองด้วยตัวอันเจอเต็ดนึงจะได้เบียร์เพื่อไม่ให้ก็
ห้าสามโอเค หัวแกไม่ไอ้ได้
อืมอืม
ก็ว่ามาบอกช่องจ้ามกันนะนะพี่โดกมาบอกช่องจ้าม
มันดูบอกหนึ่งตรงกล้ามหนึ่งกล้ามเล่นอย่างมึงนี่
ได้หมดในช่องตัวจ้ามตัวอยู่เนี่ยมั้ง
แล้วโดกหกมา
ฮัลโหล
มันเจอหนึ่งตรงกล้าม
จ้ะ ว่าผู้รู้ จ้าซึ่งว่าผู้มันจำได้
ไกลไปเลยจะจู้ไปดิ เดี๋ยวทำที่แก
สนใจได้จะจู้มันดิได้จะจู้เลยจะจู้
เป็นรถหลับคนที่จะเจ้า เดี๋ยวฟังโน้นเดี๋ยวฟังโน้นจ้ะ
เจ้าเจ้าแม่เจ้าเจ้าแม่อยู่ นัวอยู่บนโต๊ะกินข้าว
ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีเจริญยิ่งขึ้นไปขอให้สำเร็จทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
มันก็เกิดขึ้นก็ถูกนะ
นี่น้องตาจังหวะน้องไม่เจ้าออกเจ้าน้ำตอนนี้โปตั้งเสร็จแล้วนะ
มันเลยมันก็มันก็เกิดขึ้นนะมากเลยค่ะ
แค่ไม่เป็นก็แล้วไป
อืม มันแต่นี้เดียวหนู จ้าไม่ได้อยู่
โอ้
เอาแตงโมไหม
เราไม่รู้เลย ไม่ต้องมาตายไม่ไปต้องนะ เออมันเป็นเรื่องเลยนะ
อืม
ตัวผมมันก็ตัว
ไปแล้ว เอามันมาเลยอืม
มันก็เป็นตัวต้องตัว
ยกตัด
เดี๋ยวในตัวกระปูกันนะ
ตุ้มมองกับคือบ้านหลวงคือบ้านที่ตรงตัวเอ้ยเขาที่นั่นบอกตัวก็คือกันที่เรา อืม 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 ไม่คนเยอะ
ครับ
อืมมาถึง ข้าไปจุด
ไม่ได้ ทำมาไม่พอ
นี่คือ อ๋อ
ไม่ต้องเล่ากันก็รู้นะ
ฮะ
ไม่ต้องเล่ากันก็รู้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเมตตาโมกรุณาพุทธรานีตายินดียะเอ็นดูสารพัตโตเวนัสสันโตอิติปิโสภะคะวะเอ็นนาเจรจาเมตตาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธเป็นที่รักษาให้เห็นเด่นเป็นประจักษ์ยะไอ้ก่อทั้งหลายเอ็นดูอิติปิโสพุทโธภะคะวะติลาภและยศอำนาจขอให้ปรากฏทั้งแปดทิศมิตรบริวารเงินทองขอให้ปรากฏทั้งแปดได้ได้เห็นกูแล้วก็ได้ไปจัดกูแล้วก็ทำนองโอมถึงสวาโหมติดเที่ยง
นี่จะอยู่เอง ไปบอกแกเอาบ้านของ กางเกงเสื้อน้องยังอยู่เลย แก มาเชิญ ไปหากางเกงนะตัวไปกางเกงที่เก้า
นะเมตตาโมกรุณาพุทธานิตายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธานิตายินดียะเอ็นดูนะเมตตาโมกรุณาพุทธานิตายินดียะเอ็นดู
แม่หากางเกงไอ้น้องตัวที่ละ
แล้วแล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือหรือหรือไม่เป็น
จับครับผมใช้นิดนึงวันนี้วันดีวันอังคาร
ท่านนุยท่านนุยอยู่บ้านท่านนุยอยู่บ้านท่านนาวันนี้นะมานะให้เพิ่มดวงให้ว่าจะ
อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสภะคะวะติติอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโส
ข้ามาไงมัวไอ้ป้นนี่ดู นุ่งจุดเตน้องนุ่งเนี่ยนุ่งจุดดำไม่ได้วะ
อิเสอิเสเสพุทธนา
กางเกงที่เก้าน้องกันยังอยู่เลย
สร้างเลย
ตัวอะไรเก้าเตน้องนุ่งเลยขึ้นนั่นแหละปัจจัยที่เก้ามาเลยลูก
เออติดบ้าน โอ้เอา สร้าง
ได้แล้วตัวนั้น ตัวที่ไม่บอกกันได้แล้ว
มันไปตัวตั้งตัวโห
อาปูนุยตุลากับปูกันกับ
ยา
คือว่าตัวนี้ความรู้สึกตัวนุยมันมีกันแต่ว่ามันเกิดอาการเจ็บขึ้น เจ็บเลือดออก ไปรูลังแล้วก็มันมาลงก้าในความรู้สึกก็มันมีทั้งหมดนะซึ่งพอวันนั้นเนยพลัดลงกันซึ่งบอกพลัดหลังที่ไอ้นี่มันก้าวซึ่งไม่รู้มันไปตกลุ่มอยู่กันหรือลุ่มมันไม่ตี ซึ่งนั่นเลยว่าไม้ปูปัดเดือดปัดลุ่มปัดเส้นปัดเอ็นนะให้มันตรงตรงไม่ต้องแต่อย่างเงี้ยอย่างเจียงเนี่ย
ขึ้นมาหนัง
จะได้ทำดีได้ไหมแม่กับโลกใส่เจียนจะได้สำเร็จ
ได้
นี่เอา
กำลังโต้กับเขา
เก้าอี้มาหนังตรงนี้ อันน้าไปเนาะ
กำลังโต้กับเขาอยู่ ไปโต้เบอร์ยี่สิบปีโลเก้าอัน
เคยแล้ว
ล้านโตตา
จะเป็นอย่างตัวนั้นกัน โมโม
หนังตัวนั้นแหละอันน้าไปเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ลงหน้าหน้าทองและสักเสร็จแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สอง หก หนึ่ง หก เก้า ทำได้ทุกอย่างดูดวง นวดแก้อาการนวดแต่งร่าง ตั้งภูมิบ้านทำลายถอนทุบทิ้งทุกอย่าง ติดต่อมานะจ๊ะ เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย
ไอ้น้อง
เดี๋ยวลงไปว่าอีได้ที่